หากคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า อยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout วันนี้นะคะ ถ้าคุณเนี่ยรู้สึกว่าฉันไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเลย ฉันไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยคือสิ่งที่ฉันทำแล้วมันออกมาดีบ้าง ฉันรู้สึกว่าฉันทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง ความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ คุณรู้ไหมว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่คุณค่ะที่คิดไปเอง แต่ว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยไม่ได้มองแบบนั้นเลย เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเนี่ยมักจะมี negative self talk นะคะ ก็คือความคิดเชิงลบที่เราเป็นคนพูดกับตัวเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องที่เรียกว่าใครหลายๆคนเป็นนะคะ รวมถึงครูมะปรางเองก็เหมือนกัน บางทีเนี่ยครูมะปรางก็มีความคิดค่ะว่า เออว่ะ หรือว่าเราเนี่ยยังเก่งไม่พอ เรายังดีไม่พอ ทำไมเราดูเป็นคนที่แบบไม่มีคุณค่าเลย ความคิดเหล่านี้ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดมาจากอาจจะมีประสบการณ์บางอย่างในอดีต ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยยังดีไม่พอ ยังเก่งไม่พอ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะยังทำให้คุณเป็นคนแบบนั้นอยู่ แล้วจากปากใครบางคนที่บอกว่าคุณเก่งไม่พอ คุณดีไม่พอ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า แล้วก็ไม่ดีพอสำหรับคนอื่นๆ หรือกับตัวคุณเองนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้นะคะ ครูมะปรางอยากให้คุณเนี่ยกลับมาโฟกัสที่ตัวคุณภายในต่างหาก บางคนในอดีตอาจจะเคยว่าคุณ อาจจะบอกว่าคุณไม่ดี คุณไม่เก่ง อยากให้คุณรู้ไว้ว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกนอย แต่คำพูดเหล่านี้ก็สามารถเป็นพลังที่ทำให้คุณเนี่ยไปต่อข้างหน้าได้ หรือค่ะ ถ้าคนบางคนบอกคุณแบบนี้ แต่ว่าถ้าคุณรู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยค่ะ คุณน่ะคือคนที่โคตรสุดยอดเลย คุณคือคนที่มีคุณค่ามากๆเลย ไม่เกี่ยวกับขี้ปากของใคร แต่วันนี้คุณน่ะรู้จักคุณค่าในตัวคุณแล้วหรือยัง ถ้าวันนี้คุณไม่รู้เลยว่าคุณค่าของคุณคืออะไรอะค่ะ ให้คุณนะคะลองสังเกตดูว่าในปัจจุบันเนี้ยงานที่คุณทำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำเนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างยังไงบ้าง ให้คุณลองคิดดูว่าถ้าหากไม่มีคุณหนึ่งคนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลองมองย้อนกลับไปยังครอบครัวของคุณ ถ้าไม่มีคุณจะเป็นยังไง งานที่คุณทำถ้าหากขาดคุณไปคนนึงเนี่ยจะเป็นยังไง คุณลองคิดถึงคนรอบข้างว่าเฮ้ย เขาจะรู้สึกยังไง แล้วคุณค่อยๆลองมองดูซิว่าเฮ้ยความจริงแล้วเนี่ยค่ะ พวกเราทุกคนเนี่ยมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ทุกคนต่างมีคุณค่าให้กันและกันเสมอ อย่างเช่นนะคะ คนขายอาหารก็มีคุณค่าที่ได้ทำอาหารอร่อยๆให้กับลูกค้าทาน ถูกปะ คนทำความสะอาดก็มีคุณค่าที่ช่วยทำให้บ้านของเราทำให้ห้างของเราสะอาด นี่ก็คือคุณค่าที่เขามอบให้กับโลกใบนี้ ดังนั้นไม่ว่างานของคุณนะคะ จะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ หรือสิ่งที่คุณทำมันจะเล็ก หรือมันจะใหญ่แค่ไหนอะค่ะ ทุกคนล้วนมีคุณค่า โอเคป่ะ ครูปังเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ ไม่มีคุณค่า รู้สึกว่าแบบฉันอยู่ไปทำไมเนี่ย ฉันหายไปก็คงไม่มีใครว่าอะไรฉันหรอก นึกออกปะ เคยคิดแบบนี้นะ รู้สึกว่าฉันแบบเป็นภาระพ่อแม่ พ่อแม่มาเครียดเพราะฉันอะไรเงี้ย คิดแบบนี้เลย แล้วก็ไม่รู้ตัวเองดีอะไรนะคะ ทั้งๆที่คนรอบข้างบอกว่า เฮ้ย เธอคือคนที่พลังงานดีมากๆเลยนะคะ ชอบรอยยิ้มของเธออะไรอย่างเงี้ย แต่ครูมะปรางแบบตอนนั้นมืดบอดมองไม่เห็น แล้วก็แบบคิดแต่แง่ลบอะ แล้วก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเลยอะค่ะ มันจะมีช่วงที่แบบมันดาวมากๆแบบยิ่งสมัยก่อนคือแบบเป็นเยอะนะคะ แบบว่าไม่รู้คุณค่าของตัวเองเลยอะค่ะ แต่ว่ามาถึงวันเนี้ยครูปังเห็นคุณค่าละ คุณค่าที่ว่าวันเนี้ยฉันมอบอะไรให้กับโลกใบนี้ได้บ้าง อย่างตอนนี้ค่ะครูปังอยู่ออสเตรเลียเนาะครูปังทำอาชีพสอนคลาสออกกำลังกายนะคะ ครูปังก็มอบคุณค่าให้กับ member อยู่ตรงหน้าว่าวันนี้ฉันสอนคลาสออกกำลังกายออกมาให้ดีที่สุด ให้ member มีความสุขที่สุด ให้เขาได้รับประโยชน์สูงสุด วันนี้ฉันมอบคุณค่าให้กับคนตรงหน้าละ นะคะ แล้วก็ที่จะมาเล่าให้ฟังต่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คือครูมะปรางเนี่ยค่ะ เพิ่งกลับมาจากที่ไทยนะครูปังไปเที่ยวที่ไทยมาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เพิ่งกลับมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะ ก็ เพิ่งกลับมาสอนค่ะ ปรากฏว่าคุณเชื่อว่า พอกลับมา member ดีใจมากเลย เขาก็แบบยิ้ม โอ้ยยินดีต้อนรับเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกโอ้โหคิดถึงคลาสเรามากเลย เขาบอกว่าเนี่ยรอคลาสเราอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยครูปังก็โหดีใจมากๆเลยที่แบบว่าเฮ้ยเขารอคลาสเรานะ แล้วเขาก็ดีใจที่เห็นเรากลับมาสอนเขานะ แต่ก็มีเรื่องที่เศร้าใจนิดนึงก็คือด้วยวีซ่าของครูปังเองนะคะ เป็นวีซ่า Working and Holiday ซึ่งมันจะมีข้อจำกัดที่ว่าเราสอนให้กับบริษัทหรือยิมหนึ่งเนี่ยได้ไม่เกิน 6 เดือน ซึ่งมียิมหนึ่งนะคะ ที่เมื่อวันนี้แหละ <laughs> วันนี้นะคะ ที่แบบไม่สามารถสอนต่อได้ ก็คือเป็นคลาสสุดท้ายของที่สาขานี้นะคะ ครูบังก็บอกกับ member ว่า เพิ่งกลับมานะ เขาก็ดีใจ เรากลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องบอกเขาว่าเนี่ย มันคลาสสุดท้ายแล้วนะ เราไม่สามารถสอนต่อได้ เนื่องจากว่ามันเป็นเงื่อนไขของวีซ่าของเรานะคะ ทุกคนเชื่อไหม ครูปังได้รับคำตอบหนึ่งที่แบบสะเทือนใจมากเลย ครูปังอะมาสอนจริงๆอะครูปังมาสอน Reformer ที่แรกก็คือที่นี่เลยนะคลาสแรกที่เพิ่งแบบ train จบแล้วก็มาสอนอะคือเปิดประสบการณ์การสอนที่นี่เลยนะคะแล้วก็ member คนนี้คือ member คนแรกที่ครูมะปรางสอนคือคลาสแรกที่ครูปังสอนนะมี member คนเดียวคือ member ท่านนี้นะแล้วเมื่อวันอังคารเขาก็มาเข้าเนี่ยแหละครูปังก็บอกเขาว่าสอนต่อไม่ได้นะอะไรเงี้ย เขาบอกครูปังว่าอะไรรู้ป่ะ เขาบอกว่าเนี่ย you รู้ไหมว่าตอนเนี้ยเขาเนี่ยมาที่ยิมเนี่ยอาทิตย์ละ1วัน จ่ายตังค์$30เพื่อมาเล่นคลาสอยู่ เล่นคลาสครูมะปรางเนี่ยว่าฮะ โห อึ้งมากอึ้งมากจริงๆเขาบอกว่าเขาอยาก support เราเขาชอบคลาสเราชอบสไตล์การสอนของเราเขาขอบคุณมากๆที่แบบที่เรามาสอนเขาอะไรเงี้ยโอ้ครูปังช็อกเลยแบบว่าเฮ้ยจริงเหรอ คือแบบว่าเขายอมจ่ายตังค์แบบว่าต่อ1 week เพื่อมาเล่นคลาสเราคลาสเดียวเนี่ยนะ <laughs> จริงๆครูปังแบบเฮ้ยนี่เรามีคุณค่ากับเขาขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ หรือ member คนอื่นๆครูปังก็บอกว่าสอนต่อไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็แบบโอ้โหแบบเขาเสียใจมากแบบว่าเฮ้ยเราสอนไม่เหมือนใครเขาชอบสไตล์การสอนที่เราสอนแล้วเขาชอบพลังงานของเราอะไรเงี้ยทำให้ครูปังนั่งคิดว่าโหนี่แบบ เฮ้ยเรามีคุณค่าต่อคนตรงหน้ามากๆเลยอะทั้งๆที่แต่ก่อนครูปังไม่เคยคิดเลยนะไม่ได้คิดว่าฉันมีคุณค่าขนาดนั้นอะแต่คือทุกครั้งที่มาสอนก็คือสอนด้วยใจสอนด้วยความรู้สึกที่แบบฉันอยากให้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกคนนึงอันนี้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เมื่อเดือน2เดือนที่แล้วนะคะมีอีกยิมนึง ที่ครูปังสอนต่อไม่ได้ member ท่านนึงเขาก็บอกว่าเนี่ย you รู้ไหมว่าเขามายิมมายิมเนี่ยเพราะว่าเขาอยากมาเข้าคลาสเราถ้าไม่งั้นเขาไม่มีแรงบันดาลใจที่จะมาออกกำลังกายครูปังก็ฮะ ตกใจ <laughs> ตกใจจริงบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอคือแบบว่าเรามีอิทธิพลในการที่จะทำให้คนมาออกกำลังกายเลยเหรออะไรเงี้ย คือรู้สึกดีมากแล้วก็แบบขอบคุณนะคะขอบคุณที่เฮ้ยทำให้ครูปังรู้คุณค่าของตัวเองในการมาอยู่ที่นี่ครูปังก็เคยมีบาง moment ที่แบบว่าฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเอ๊ะฉันมาทำอะไรอะไรเงี้ยนึกออกว่าบางทีมันจะมีบาง moment ที่เราสับสนน่ะ แต่ว่าให้คุณเชื่อเถอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอ่ะ มันส่งมอบคุณค่าให้กับคนตรงหน้าไม่ว่างานที่คุณทำจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยๆนะคะให้คุณรู้คุณค่าในตัวเอง คุณเป็นคนที่โคตรมีคุณค่าเลยจริงๆนะคะอย่าไปด้อยค่าตัวเองอย่าไปมองว่าฉันไม่เก่งอย่าไปมองว่าฉันไม่ดี ให้คุณรู้ไปว่าคุณน่ะโคตรเก่งคุณดีมากๆในแบบของคุณเอง ดังนั้นค่ะวันนี้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าใครคนรอบข้างหัวหน้าครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่กำลังบั่นทอนจิตใจของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าฉันเนี่ยเป็นคนไม่มีคุณค่า ให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าคนที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด สำหรับคุณก็คือตัวคุณเอง โอเคปะ ตัวคุณเท่านั้นค่ะ ที่จะรู้ว่าคุณคือคนที่มีคุณค่า ตัวคุณเท่านั้นค่ะ ที่จะเป็นคนที่รักตัวเองมากพอ และไม่ว่าวันนี้นะคะ คุณจะรู้สึกแย่แค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้เสมอว่า เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างจะดีขึ้น โอเคปะ และจะดีมากยิ่งขึ้นถ้าหากคุณสามารถคิดได้ ปรับความคิดตัวเองใหม่ค่ะ ลองกลับมองย้อนกลับไปกับเหตุการณ์ในอดีตที่แบบเฮ้ยทำให้คุณรู้ว่าคุณคือคนที่มีคุณค่า สมมติปัจจุบันเนี้ยคุณแบบคิดไม่ออกเลยว่าฉันหัวตื้อหมดฉันต้องบอกโอ้ฉันเป็นคนไม่มีคุณค่าฉันไม่เห็นอะไรดีในตัวเองเลยให้คุณลองค่อยๆมองย้อนบางเหตุการณ์ ที่แบบมีคนกล่าวขอบคุณคุณมีคนซาบซึ้งในสิ่งที่คุณทำเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าคุณค่าในตัวคุณ ดังนั้นเนี่ยโลกนี้ขาดคุณไม่ได้เลยค่ะเพราะคุณคือส่วนสำคัญในโลกใบนี้ ให้คุณรู้ตัวไว้นะคุณคือส่วนสำคัญในโลกใบนี้โลกนี้ต้องการคุณค่ะโลกนี้รู้ว่าคุณคือคนที่มีคุณค่าและจงนำศักยภาพที่คุณมีเนี่ยค่ะออกมาเจิดจรัสออกมาให้คุณค่ากับคนออกมาให้คุณค่ากับคนรอบข้างให้คุณค่ากับตัวคุณเองอันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยยิ่งรู้สึกเติมเต็มจากหัวใจเพราะทุกความถ้าคุณนะคะยังไม่รู้สึกเติมเต็มเนี่ยค่ะคุณจะยังไม่รู้สึกว่าฉันแบบ มีค่ามากพอที่จะให้แต่วันนี้ค่ะถ้าคุณรู้สึกเติมเต็มละเติมเต็มว่าแบบฉันมีคุณค่าคุณจะพร้อมที่จะมอบคุณค่าให้กับคนรอบข้างและนี่คือของขวัญที่คุณสามารถมอบให้กับโลกใบนี้ จงรู้คุณค่าในตัวเองและจงนำคุณค่าที่คุณมีนี้แผ่ให้กับคนรอบข้างให้กับสังคมนี้ให้กับโลกใบนี้แล้วคุณจะรู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยความสุขเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยค่ะอยู่ในใจของคุณค่ะอยู่ที่คุณรู้ว่าคุณคือคนที่มีคุณค่าคุณคือคนที่น่ารักแล้วก็เก่งที่สุดเลยโอเคนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอก krumaprang ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ krumaprang ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะสามารถช่วยทำให้คุณรู้ว่าความจริงแล้วคุณค่าอยู่ในตัวคุณแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเป็นโปรแกรม Private Coaching อยากจะมีคำถามส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดมาได้นะคะที่ LINE แอด krumaprang แล้วก็เราพบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ